สาธุเจ้าค่ะ วันนี้วันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตกุฏิกรรมฐานหลังที่ 3/10 นะคะ ว่ามีความคืบหน้าถึงไหนแล้วนะคะ วันนี้ช่างไม่มา 1 ท่านนะคะ ก็จะล่าช้านิดนึงเนาะช่างได้ทำบันไดตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูกั้นหมานะคะ ยังไม่ได้ติดตั้งเนาะ ยังไม่ได้ทำราวจับนะคะ ตรงนี้ก็ปูกระเบื้องนะคะ กระเบื้องยางนะคะ ตรงระเบียงนะ ในห้องนอนนะคะ ในห้องนอนก็ปูกระเบื้องแล้วนะคะ ทำราวตากผ้านะคะ ที่อัปเดตขึ้นมานะคะ ส่วนห้องน้ำก็เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าช่างไม่มาเนาะ ช่างอีกคนหนึ่งที่ทำในส่วนนี้ไม่มานะคะ ก็ยังไม่ได้ใส่สุขภัณฑ์ใดๆนะคะ ยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ คาดว่าจะแล้วเสร็จในเร็ววันนี้นะคะ ก็จะได้ให้แม่ชีขึ้นอยู่ได้นะคะ ตรงนี้ก็บรรยากาศเป็นป่านะคะ อยู่ในป่าเนาะ บรรยากาศดีร่มรื่นนะคะ ความคืบหน้าก็ประมาณนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆ จนกว่าจะแล้วเสร็จนะคะ สาธุเจ้าค่ะ